ข่าวนุ๊กสุทธิดาอ่านเข้า ถูกชาวบ้านลอบผลิตถุงมือยางมือสอง ตำรวจบุกทลายแหล่งลอบผลิตถุงยางมือสอง พบเป็นบ้านหรู นุ๊กสุทธิดา ย่านลาดพร้าวที่ปล่อยเช่า ส่วนคนเช่าเอี่ยวคดีซิ่งรถหรู เปอร์เช่ บุกยิงเสี่ยตี๋ย่านพุทธมณฑลปีก่อน เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พลตำรวจโทเพิ่มพูน ชิดชอบ ผู้ช่วยผบ.ตำรวจพร้อมด้วย แพทย์หญิงสุภัทราบุญเสริม รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา รองผบ.สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ และนำหมายค้นศาลอาญาเข้าค้นบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสอง ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบหก แขวงพลับพลา เขตวังทองหลาง หวังสืบทราบว่ามีกลุ่มบุคคลเข้ามาเช่าบ้านหลังดังกล่าว ลักลอบย้อมสีบรรจุถุงมือยางทางการแพทย์มือสองแล้วนำกลับมาขายใหม่ พบเป็นบ้านทรงยุโรปสามชั้น ด้านข้างเป็นอาคารชั้นเดียวสองหลัง อยู่ในพื้นที่ประมาณ สองร้อย ตารางวา มีรั้วล้อมรอบ พบเครื่องซักผ้ากล่องกระดาษถุงมือยางย้อมสีแล้ว และสีย้อมจำนวนมากกองระเกะระกะ รอบพื้นที่ภายในบ้านมีนายอาทิตย์จุมพลอายุ ยี่สิบห้า ปี รับเป็นผู้เช่าบ้านดังกล่าว จากการตรวจสอบค้นพบว่าสถานที่นี้ผลิตถุงมือยางโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยคนกลุ่มนี้ได้นำถุงมือยางสีขาวมาทำความสะอาดแล้วย้อมสีฟ้า ให้เหมือนถุงมือ ไนโตรที่ใช้ในการแพทย์ก่อนนำมาบรรจุลงกล่องเพื่อนำไปขายใหม่ในราคาที่สูงขึ้น เนื่องจากถุงมือไนโตรมีราคาในท้องตลาดสูง จากนี้ต้องยึดถุงมือทั้งหมดไปตรวจสอบว่าผ่านการใช้งานแล้วหรือไม่ ก่อนติดตามหาแหล่งที่มาของถุงมือเหล่านี้แล้วดำเนินคดี กับผู้กระทำผิดตามกฎหมาย จากการสอบถามผู้ผลิตเบื้องต้นอ้างว่ายังไม่ได้นำถุงมือเหล่านี้ไปขาย เพียงแต่เป็นการทดลองทำก่อนทั้งยังอ้างว่าเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับถุงมือยางมาก่อน จากการตรวจสอบพบว่าสถานที่ผลิตแห่งนี้เข้าช่วยความผิดฐานผลิตเครื่องมือแพทย์โดยไม่ได้รับอนุญาต ผลิตเครื่องมือแพทย์โดยไม่มีคุณภาพ ต้องตรวจสอบสถานที่ผลิตจากก้างกรองว่าสินค้านั้นได้รับการอนุญาตจากออ ยอหรือไม่ หลังเกิดเรื่องนายอธิบดีได้เปลี่ยนนามสกุลจากเดิมขวัญบุญเป็นจุมพล โดยอธิบดีได้เช่าบ้านหลังนี้เมื่อ เมื่อราว เดือนสิงหาปีเดียวกันราคาเดือนละ แปดหมื่น บาท บ้านหลัง หลังดังกล่าวเป็นของนุ๊กสุทธิดา เกษมสันต์ ณ อยุธยา เป็นนักร้องนักแสดงหญิงชื่อดัง เจ้าตัวได้โพสต์ภาพ ในอินสตาแกรมไว้เมื่อเดือนสิงหา หกสาม เพื่อตามหาตัวผู้เช่าที่ปล่อยให้บ้านพังเสียหาย ซ้ำยังมีค่าไฟสูงถึงเดือนละ ห้าหมื่น บาท ก่อนจะยกเลิกสัญญาไป